รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Just look at me.
ตอนเรียนมามันก็เป็นแค่วิชาเรียนแค่งานที่จะต้องทำส่งแต่นี่มันคืองานจริง
เราต้องเป็นที่ต้องพิสูจน์ให้ที่บ้านเห็นว่าสิ่งที่เราทำแบบไม่ใช่เรื่องเล่นๆคือเป็นสามารถเป็นอาชีพได้
เราจะใช้ชีวิตต่อไปอย่างที่ควรจะเป็นหรือว่าเราจะเลือกอนาคตซึ่งจะทำให้เรามีความหวังอีกครั้งในชีวิตนะคะสุดท้ายผมก็เลือกทอฟ้าผ้าไทยค่ะ
ความเป็นไหมกับการ
แล้วใช้อะไรขึ้นโครงไอ้ผ้าไหมมันอยู่ตัวได้อย่างไร
ผมมีเทคนิคครับถ้าอยากรู้ต้องให้ผมเข้ารอบต่อไป
ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีคณะกรรมการทุกคนก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่น
คุณหน้าปีที่แล้วมาปะเนี่ย
ครับ
แต่กางเกงสั้นขึ้นทุกปีเลยเนาะ
แล้วข้างล่างนี่คืออะไรคะใช้ปักจักเหมือนกันเหรอ
ใช่ครับ
แล้วก็คิดว่าคณะกรรมการก็น่าจะเคยวาดภาพแบบนี้เหมือนกันตอนเด็กๆ
มากสวยกว่านี้
pattern จากการ draping เนี่ยใครเป็นคนแกะ
คุณแม่ครับ
มาแข่งคุณแม่มาไม่ได้นะจ๊ะ
เราคัดแค่ 8 ท่านสุดท้ายอยู่ใน 8 สัปดาห์กับทอฟ้าผ้าไทยซีซั่นที่ 3
ผ้าเนี่ยไม่ใช่เป็นว่าเอามันเป็นนุ่งห่มสวยๆงามๆจริงๆแล้วเนี่ยมันมีแฝงอะไรความรู้สาระมากมายรวมทั้ง สิ่งที่แสดงให้เห็นถึงว่าเราคือคนไทย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทอฟ้าผ้าไทยปี 3 รายการแฟชั่น Reality ค้นหาสุดยอดนักออกแบบแฟชั่นผ้าไทย ที่จะหยิบยกเอาสุดยอดศิลปะอย่างผ้าไทย มาออกแบบให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้นค่ะ วันนี้เป็นสัปดาห์แรกของการแข่งขันนะคะ เดี๋ยวปอจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับสุดยอดนักออกแบบที่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายมา 8 ท่านค่ะ
ครับชื่อรักธรรมศรีนครินทร์ครับชื่อเล่นชื่อหนุ่ม จบมาจากมหาวิทยาลัย RMIT ประเทศออสเตรเลียเมืองเมลเบิร์นครับ สาขาแฟชั่นดีไซน์คือโดยส่วนตัวชอบรถด้วย ชอบออกแบบรถแต่ทีนี้มีความรู้สึกว่าการที่เราจะได้เป็นนักออกแบบรถเนี่ย มีเปอร์เซ็นต์น้อยมากแล้วพอรู้สึกว่าแฟชั่นเนี่ยมันอยู่ในชีวิตประจำวันก็เลยเริ่มยิ่งรู้สึกว่า อันนี้มันใช่เลยอ่ะ
ชื่อจริงชื่อพิชานันท์นะคะ ชื่อเล่นชื่อกุ๊กไก่ค่ะ ที่บ้านก็ ทำธุรกิจเกี่ยวกับเสื้อผ้า ก็จะช่วยที่บ้านตั้งแต่เด็ก ยันโตมาก็ยังช่วยอยู่ ตอนนี้อยู่ที่แพลตินัมชั้น2นะคะ อย่าลืมไปอุดหนุน
ครับชื่อทีศรีลีครับก็คือตอนนี้ก็เป็นครูผู้ช่วยอยู่ที่สถาบันแห่งหนึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับทำพัฒนาเกี่ยวกับระบบอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับ พอตอนเราฝึกงานเรารู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ใช่ตัวเรา แล้วตอนนั้นเรารู้สึกว่าเราเป็นคนชอบแต่งตัวเพราะว่าณตอนนั้นตอนเรียนก็คือเหมือนว่าง่ายๆแต่งตัวแรงที่สุดในภาควิชาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ชื่อน้องจี้เพชรอะค่ะ เพื่อนๆเรียกว่าน้องเพชร จริงๆจบมา 2 ปีแล้วค่ะ แล้วก็เริ่มทำงานเป็นดีไซเนอร์ค่ะ ทั้งดูแลด้านการผลิต ดูแลด้านการออกแบบ finishing ขึ้นตัวอย่าง คุยกับช่าง ดูผ้า ดูทุกอย่างเลยค่ะ เรียกว่าเป็น head designer ก็ได้ค่ะ
ผมนายเศรษฐวุฒินามปัญญาครับ ชื่อเล่นแมนจูครับ จากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ เป็นพนักงานขายซาลาเปาครับ เหตุการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงชีวิตของครอบครัวจูไปตลอดก็คือว่า พ่อประสบอุบัติเหตุ จูรีบลุกขึ้นมาเปิดประตูเห็นแม่ร้องไห้ ตอนวินาทีนั้นจูรู้สึกว่า พ่อเสียแล้วจริงๆหรอ แล้วพอเรียนจบเนี่ย ผมต้องรีบหางานทำเลย เราต้องหางานอะไรสักอย่างทำซึ่งมันเจ็บปวดตรงที่ว่าเราเรียนออกแบบแฟชั่นมา แต่ว่าเราไม่ได้ทำงานอย่างที่เราอยากจะเป็น
แบงค์ครับ ทัชชัยอุทธาครับ เป็นดีไซเนอร์ ให้กับที่หนึ่งครับ จริงๆเป็นคนง่ายๆ สบายๆนะครับ แต่ว่าเหมือนกันเป็นคนหลายอารมณ์เหมือนกันนะ แบบว่าบางทีก็สนุกได้ บางทีก็ เครียดๆอะไรเงี้ย ผสมผสมกันไป
ครับก็ชื่อแม็กซิมชาญวุฒิดันชนะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็ทำงานอยู่เป็นผู้ช่วยดีไซเนอร์อยู่ที่ Surface ครับตอนเรียนมามันก็เป็นแค่วิชาเรียนแค่งานที่จะต้องทำส่ง แต่นี่มันคืองานจริง คนจริงลูกค้าจริงเราต้องทำงานให้ตอบสนองความต้องการของลูกค้าให้ได้ ซึ่งมันก็จะต้องมาปรับอะไรกันเยอะมาก ซึ่งมันได้ประสบการณ์อะไร หลาย ๆ อย่างเลยจากที่การที่ทำงานกับพี่โจ้ฮะ
ก็ชื่อจูเลียเปอิโรเนนะคะ ตอนนี้อายุ 21 ค่ะ ก็จะ 22 แล้วก็เป็นลูกครึ่งอิตาลีค่ะ ก็คือตั้งแต่เด็กก็คือจะโอเคมีเรียนบัลเล่ต์ตอนเด็กๆอะไรเงี้ย คนจะชอบมองว่าอีนี่มันคงแบบว่าแค่หน้าตาดีเนอะอะไรเงี้ย คือแบบว่าได้อะไรมาก็เพราะว่าแบบหน้าตาเลยอย่างเงี้ย แต่ว่าเราไม่ใช่อย่างนั้นไง เรารู้สึกว่ายิ่งเราหน้าตาดีอะเราต้องยิ่งทำให้เขาเห็นว่าแบบเรามีความสามารถ
สวัสดีค่ะ รายการทอฟ้าผ้าไทยยินดีต้อนรับน้องๆนักออกแบบผ้าไทยทั้ง 8 ท่านนะคะ กติกาเรายังเหมือนเดิมค่ะ เราแข่งขันกันออกแบบแฟชั่นผ้าไทย ผ้า 8 ชนิด 8 โจทย์ใน 8 สัปดาห์ แต่ความพิเศษของปีนี้คือ ในสัปดาห์ที่ 1 ถึง 6 น้องๆจะไม่มีใครถูกคัดออกเลย และในสัปดาห์ที่ 7 จะมีน้องที่ได้รับคะแนนสะสมสูงที่สุด 3 ท่านเท่านั้นที่จะมีโอกาสผ่านเข้ารอบสุดท้าย และมีโอกาสทำคอลเลกชันผ้าไทยของตัวเอง
ต้องมีน้องนะทั้ง3คนสุดท้ายอ่ะ
ก็ไม่รู้สิครับผมก็คิดคอลเลคชันจบไปแล้ว
เพื่อที่เราจะค้นหาเพียงหนึ่งเดียวที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ เป็นเงินรางวัลมูลค่ากว่า 200,000 บาท และโอกาสอีกมากมายในวงการแฟชั่น วันนี้จะไม่มีคนตกรอบนะคะ ผู้ที่ชนะเลิศจะได้คะแนนสะสม 3 คะแนน ลำดับต่อๆมา จะได้ท่านละ 1 คะแนน ส่วนลำดับท้ายสุด จะไม่ได้รับคะแนนแม้แต่คะแนนเดียวค่ะ และโจทย์ผ้าสำหรับสัปดาห์แรกคือ ผ้าขาวม้าค่ะ น้องๆต้องนำผ้าขาวม้าไปตัดเย็บเป็น ชุดทำงานแบบไม่เป็นทางการ
จริงๆโจทย์วีคนี้ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่จะยากตรงผ้าขาวม้าเนี่ยฮะ
เอาแล้วโจทย์ผ้าขาวม้าโอ้ ยากไปบ้า
ลองไปคิดดูนะคะว่าทำยังไงถึงจะดีที่สุดสำหรับตัวคุณเอง การที่ได้ผ่านเข้ารอบมาเป็น 8 คนสุดท้าย ถือว่าเป็นโอกาสและความท้าทายของชีวิตทุกคน
คือเขาก็ให้เราก็ไม่รู้นะแล้วก็มีกระบอกมาวางเรียงกันแบบ8อันแล้วก็คือให้เราไปยืนยืนยืนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย
ไม่คิดว่าจะเจอผ้าขาวม้าแล้วแบบในวีคแรกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชีวิตเราอะห่างไกลกับผ้าขาวม้ามากอะแล้วนะวันหนึ่งเราต้องมาออกแบบผ้าขาวม้าเนี่ยมันก็เครียดเหมือนกันนะว่าจะทำยังไงให้มันสวย
พี่หวังว่าทุกคนจะโชคดี และกลับมาเจอกันอีกครั้งบนเวทีแฟชั่นโชว์แห่งนี้ค่ะ
ใครที่น่าเป็นห่วงมากที่สุดนะคะน่าจะเป็นชุดของแมนจูค่ะ
มันจะมีจุดพลาดอยู่จุดหนึ่งอะครับ
เหมือนเดิม
ก็ถ้าไม่ทัน ก็คงเละอะ
ยังไงหนูก็ต้องชนะแน่ๆเลยมั่นใจมาก